Hi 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 สวัสดีทุกคน ก็แบบว่า วันนี้ <laughs> มีเรื่องอยากจะพูดอีกแล้ว ก็คือเราเพิ่งดูหนังไปจบแบบ3เรื่องได้มั้งวันเนี้ย แล้วแบบว่าหนึ่งในเรื่องที่เราดูอ่ะ ก็คือมีเรื่องหนึ่งที่แบบ ประทับใจมาก ชอบมาก ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง เรื่องอะไร ก็คือ เราจะบอกเรื่องก่อนนะ เราจะยังไม่บอกชื่อเรื่องให้ไปเผื่อใครดูแล้วก็แบบไปทายกันเอาว่าเป็นเรื่องอะไร อ่าฮะ เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ ผู้หญิงและผู้ชายคนหนึ่ง ที่ ผู้ชายพระเอกเป็น เขาเรียกว่าอะไร นักดนตรีเปิดหมวกอะแบบว่าเล่นกีตาร์ร้องเพลงตามแบบถนนตามอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงก็คือนางเอก ก็คือนางเอกจะเป็นเหมือนกับว่ารับทำความสะอาด แล้วก็ ขายดอกไม้ ขายดอกกุหลาบอะไรเงี้ยไป คือแบบจริงๆถ้าให้พูดพล็อตเรื่องอะ มันก็พูดได้แบบเขาเรียกอะไรประโยคเดียวบรรทัดเดียวอะคือถ้าจะเขียนก็คือเขียนได้แค่หนึ่งบรรทัด เพราะว่าพล็อตมันแบบ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ คือพล็อตก็คือแค่นั้นเลย ก็คือ สองคนมาเจอกันแล้วก็รักในเสียงดนตรีเหมือนกัน พระเอกเล่นกีตาร์นางเอกเล่นเปียโน แล้วก็ร้องเพลงเพราะทั้งคู่ ก็เลยแบบ สนใจเรื่องเดียวกัน แล้วก็ทำเพลงด้วยกัน ทำอัลบั้มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าตัวพระเอกนางเอกก็คือเหมือน มีรักเก่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดไปมันจะเหมือน spoil หรือเปล่า เอาเป็นว่า เราจะพยายามไม่ spoil มาก ก็คือถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้ เอาเป็นว่า นางเอกอะกับพระเอกอะ ก็เหมือน เจอกันแล้วก็สนใจในเรื่องเดียวกัน แล้วก็ทำเพลงด้วยกันอะไรอย่างงี้อ่ะฮะ ใครมาถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะพอรู้แหละ เราจะบอกชื่อผู้กำกับก่อน ก็คือคุณ จอห์นคาร์นีเป็นผู้กำกับ ซึ่งเขากำกับเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่อง Begin Again ซึ่งเราก็เพิ่งดูไป ต่อจาก เรื่องนี้เลยที่เราพูดถึงอยู่ ก็คือดูแบบพอๆกันเลย เพราะว่าเราอะเห็นในพันทิปว่าแบบ คนมาเปรียบเทียบเยอะมาก ระหว่างเรื่องนี้กับเรื่อง Begin Again อะ ก็เลยรู้สึกว่า อยากรู้ว่าทั้งสองเรื่องนี้มันต่างกันยังไงบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเรื่องนี้คือเรื่อง Once <laughs> คือปูมาขนาดนี้แล้วต้องบอกเรื่องแล้วแหละ แล้วก็มีเพลงใช่ไหม เขาจะมีเพลงเหมือนกับเพลงในเรื่องเนาะ เพราะมันเป็นหนังเพลงใช่ไหม เรื่องแบบเพลงก็ ดังๆเลยก็แบบ Falling Slowly อะไรเงี้ย แล้วคือตอนแรกอะเราไม่รู้เว้ยว่า เพลง ท่อนแรกของเพลงมันร้องว่า I don't know you but I want you ใช่ไหม แล้วเราก็สังเกตแล้วก็ติดใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเลย เพราะเขาเนื้อว่า I don't know you แล้วเราก็ไม่รู้ แล้วเราก็เพิ่งมารู้หลังจากที่แบบดูจบไปแบบ 3-4 ชั่วโมง <laughs> คือมันเหมือนต้องใช้เวลาตกตะกอนอะคือหนังแบบนี้มันไม่ใช่แบบดูจบแล้วมันสนุกเลยนะเว้ย มันจะต้องรอแบบสัก พักวัน หรือแบบ3 ชั่วโมงอัพอะไรเงี้ย คือเราดูจบตอนแรกเราก็เฉยๆ แต่พอเรารู้สึกว่า พอไปนานๆอะ เฮ้ยมันแบบ move on ไม่ได้ว่ะ มันยังนึกถึงอยู่อะ มันยังแบบ นึกถึงอยู่เลยอะ คือเราดูแบบ Once จบใช่ไหม แล้วก็ดู Begin Again แล้วก็ดู Begin Again จบ พอดู Begin Again จบอะ Once มันเข้ามาในหัวเว้ย ไม่ใช่ Begin Again ที่เข้ามาในหัว อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ตระหนักได้ว่า เฮ้ยมันโคตรดีเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบพยายามนึกชื่อพระเอกนางเอกเว้ย คือใน Begin Again อะเขาเรียกชื่อกันไง แต่ใน Once อะเขาไม่เรียกชื่อกัน แล้วเราพยายามนึกว่า เอ้า พระเอกพระนางชื่ออะไรวะ อะไรเงี้ย สรุปคือเขาไม่เรียกชื่อกัน เขาไม่แม้แต่จะบอกชื่อกัน เราก็เลยนึกยังก็นึกไม่ออก แล้วแบบมันก็ตรงกับเพลงท่อนแรกที่บอกว่า I don't know you but I want you แบบโอ้โหมันโคตรได้ แล้วก็ชอบมาก แล้วก็มีอีก ซีนหนึ่ง คือมีหลายซีนมากที่เรารู้สึกประทับใจ ซีนแรกคือซีนที่ เหมือนกับว่าพระเอกกับนางเอกเจอกันครั้งแรกใช่ไหม ก็จะเป็นซีนประมาณว่า นางเอกถามพระเอกว่า แต่งเพลงนี้ให้ใครหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือเพลงมันเพราะนะ ทำไมถึงไม่เล่นตอนกลางวัน พระเอกก็บอกว่า รู้สึกว่าตอนกลางวันอะ ต้องเล่นเพลงที่มันแบบติดหู เพลงดังอะไรเงี้ย คนถึงจะฟังกัน แต่ว่าตอนกลางคืนอะ ไม่ได้สนใจแล้ว ก็เล่นเพลงตัวเอง แล้วแบบว่า เหมือนประมาณว่าแบบ เขาก็บอกว่า แล้วคนในเพลงล่ะ แบบ คนที่แต่งให้ล่ะ อะไรเงี้ย เพลงก็บอกว่าแบบ she's gone แบบเขาไปแล้ว she's gone อะไรเงี้ย ไอ้ก็แบบ she dead แบบเขาตายเหรอ พี่ก็แบบ no no she just gone <laughs> เขาไม่ได้ตาย เขาแค่ไป เขาแค่ gone อะ จะพูดไงดี คือแบบ เขาว่าไปมันก็ สื่อเขาว่า gone ไม่ได้ มันไม่เหมือนกัน <laughs> แบบ feeling ในการพูดอะไรเงี้ย แบบ she's not dead she's gone just gone อะ ทีนี้ก็แบบชอบฉากนั้นแล้วก็อีกฉากหนึ่ง คือฉากที่นางเอกอะลากเครื่องดูดฝุ่นไปเว้ย มันเป็นอะไรที่น่ารักมากคือเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบฉากเดียวกับเราแต่เราไปอ่านพันทิปมาแล้วก็เฮ้ยมีคนเห็นมีคนชอบเดียวกับเราแบบฉากเดียวกับเราเยอะมากแล้วก็แบบ หุยดีใจอะมีคนชอบเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแต่ตอนแรกแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะมันดูเรียบง่ายอะมันดูแบบ มันดูน่ารักอะแบบนางเอกถือแบบเครื่องดูดฝุ่นมาแล้วแบบ นางเอกเสียงน่ารักมากนะเรารู้สึกว่าสำเนียงเขาแบบมีเสน่ห์มากจริงๆ เหมือนเขาไม่ใช่มันไม่ใช่สำเนียงทุกคนเลยนะในเรื่องมันไม่ใช่สำเนียงอังกฤษเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเขาเราไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายที่ไหนหรือแบบสำเนียงคืออะไรแต่ว่านางเอกอะพูดภาษาเช็กได้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจประเทศอีก แต่เราว่ามันไม่ใช่แบบสำเนียงอเมริกันสำเนียงบริติชหรืออะไรขนาดนั้นมันจะเป็นออกแนวแบบ ติดแบบ เราไม่รู้ว่าสำเนียงอะไรอะแต่มันเท่อะมันแบบเฟี้ยวมากเลยอะเราชอบมากมันมีเสน่ห์อะ แล้วนางเอกก็แบบว่า <laughs> เหมือนว่าพระเอกก็ถามว่าเครื่องดูดฝุ่นมันเสียเป็นอะไร นางเอกก็บอกว่า <laughs> มันก็แค่เสียมันแบบ <laughs> ก็มันไม่ดูดอะมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแต่มันไม่ดูดอะ แล้วแบบขำมากเลยมันน่ารักอะมันเป็นแบบ conversation ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี ฉากหลังจากนั้น นึกแป๊บนึง ก็เป็นฉากที่เหมือน พระเอกก็เริ่มรู้สึกเริ่มรักไม่เชิงรักว่ะ เริ่มหวั่นไหว อ่าฮะพระเอกก็เริ่มหวั่นไหวแล้ว เราอ่ะดูไม่ออกว่านางเอกอ่ะรักพระเอกแบบชอบหวั่นไหวเหมือนกันเราไม่รู้เลยเว้ยตอนแรกเรารู้สึกว่านางเอกไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ เหมือนแบบ เจอกันแล้วก็แบบอ๋อเพื่อนทำเพลงแล้วก็แบบชอบเทสชอบรสนิยมของคนคนนั้นอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า ชอบคนนั้นหรือเปล่าหรือว่าแค่ชอบเทสอะไรเงี้ย ทีนั้นก็มีถึงฉากนึงที่ พระเอก ถามนางเอกว่าแบบ Did you love him แบบ แล้วตอนนั้นแบบ ยังรักแฟนเก่าอยู่ไหมอะไรเงี้ย นางเอกก็ตอบว่า ตอบเป็นภาษาเช็กอะคือ ใช่คือเขาตอบเป็นภาษาเช็ก แล้วเราก็ไปอ่านตอนหลังว่าภาษาเช็กที่นางเอกพูดอะแปลว่าอะไร คือพระเอกถามว่าแบบ Did you love him ใช่ไหม him คือแฟนเก่านางเอก นางเอกก็ตอบว่า I love you แบบ oh my god คือถ้าเราไม่รีเสิร์ชเพิ่มเราก็ไม่รู้เลยนะเว้ยว่านางเอกแบบพูดว่า I love you อะนึกออกปะเพราะมันเป็นภาษาที่เราไม่รู้ไงแล้วประมาณว่า เรารู้สึกว่าบางคนอะ ก็อาจจะมองข้ามก็ได้คืออาจจะแบบไม่ได้หาต่ออะไรเงี้ย แต่เราอะหาต่อแล้วเราชอบมากเลยอะเรารู้สึกว่ามัน มันเป็นกิมมิคที่แบบ มันต้องลึกลึกซึ้งกับมันถึงจะเข้าใจอ่ะ มันแบบ มันไม่ใช่ดูแล้วดูง่ายอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ดูยากหรอกแต่แบบมันดูเข้าถึงยากอ่ะ แล้วก็แบบว่าโทนภาพอะไรเงี้ยมันก็เก่าๆมันแบบปี2007แล้ว แต่เราชอบมากเลยกับการที่ เขาไม่มีโทรศัพท์ไงยุคนั้นไม่มีโทรศัพท์ มันไหนก็ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีก็คือเขียนจดหมายหากันอยู่เลยอะ2007ก็เลยแบบ ดีมากอะชอบ แล้วก็มาถึงฉาก สุดท้ายที่ พระเอกจะไปลอนดอนเพื่อไปหาแฟนเก่า ต่างคนต่างไปหาแฟนเก่าเลยก็คือเหมือนแบบ แยกจากแฟนเก่ามาแล้วก็ มาเจอกันเหมือนแบบ ในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แยกกันไปเหมือนเดิมก็คือแบบ มาในทางที่ตัวเองจากมาแล้วก็ พระเอกก็กลับไปหาแฟนเก่านางเอกก็แฟนเก่ามาหาอะไรเงี้ย ก็แยกกันไป เป็นแค่ความทรงจำกาลครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วแบบว่า พระเอกก็รอนางเอก ว่า อยากไป ให้นางเอกมา แบบเหมือนดื่มเลี้ยงส่งอ่ะ เหมือนมาส่งอะไรเงี้ย ก็รอรอรอนางเอกก็ไม่มา นางเอกก็อยู่กับแฟน แต่ตอนจบก็เหมือน แล้วมันก็ปลายเปิดนะแต่มันก็ ดูเหมือน แยกย้ายกันนะ คือแบบ เราจะคิดยังไงก็ได้แต่ว่า ตัวนางเอกก็คืออยู่กับแฟนแล้วคือนางเอกก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ย ตัวพระเอกก็ไปกับแฟนเก่า ไปหาแฟนเก่าแล้วก็ อยู่กับแฟนเก่าอะไรเงี้ยคนที่แต่งเพลงให้เงี้ย โหยแบบโคตรดีชอบมาก เอาเป็นว่าเอาจริงเราอยากให้ทุกคนไปดูนะถึงแม้ว่าเราจะรู้เรื่องแล้วอะแต่เรารู้สึกว่าการไปซึมซับบรรยากาศเรื่องอะ มันเป็นอะไรที่ ดีกว่าเนื้อเรื่องเว้ย คือมันก็เหมือนกับการอ่านนิยายเลยนะ มัน เรา รู้สึกว่าบรรยากาศเรื่องมันสำคัญอะ มากๆอะ เรารู้สึกว่าเราอะ ชอบ เรารู้สึกว่าตัวเองให้ความสำคัญกับบรรยากาศเรื่องมากกว่าเนื้อเรื่องอีก ก็เลยแบบ อย่างเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมแต่ชอบบรรยากาศเรื่องอะ เหมือนฟิกอะเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมแต่ชอบภาษาของไลท์อะ ชอบภาษาไลท์แล้วก็ชอบบรรยากาศเรื่องอะ แค่นั้นเลย แต่เราก็อ่านต่อนะเราอ่านต่อจนจบทั้งที่แบบมันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น แต่มันเหมือนสนุกด้วยตัวมันเองอะมันสนุกด้วยแบบ ด้วยความรู้สึกที่เราซึมซับมันจากหนังอะ จากเรื่องที่อ่านจากเรื่องที่ดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเสน่ห์อย่างนึงที่ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้อะไรเงี้ย มันอารมณ์แบบ อย่างหนังหว่องอะเป็นอะไรที่ ตอนดูอะก็จะแบบเฉยๆอะเนื้อว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องเวอร์เนื้อเรื่องจ๋าเลยแบบดูแล้วแบบเฮ้ยสนุกทันทีนะแต่มันเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่าแบบเราต้องตกตะกอนมันสักพักอะมันถึงจะแบบ realize ได้ว่า เรื่องนี้แม่งดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องที่เราชอบนานๆที่เราชอบจริงๆอะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องเลยนะ คือมันจะไม่ได้รู้สึกแบบดีตั้งแต่แรกอะมันจะแบบค่อยๆซึมซับแล้วก็ มันต้องรอสักพักอะมันถึงจะรู้สึกว่าแบบดีว่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เลย เราชอบหนังแบบนี้มากมันดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูกัน เรารู้สึกว่ามันดีจริงๆก็อยากจะให้ทุกคน ลึกซึ้งกับมันแล้วก็ ดูให้จบพูดเลยว่าดูให้จบ ดูให้จบแล้วมันจะรู้สึกได้จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ดูจบแล้วรู้สึกว่ามันสนุกสนานเวอร์วังนะแต่ว่า เมื่อเราได้แบบ เราได้ใช้ความคิดกับมันสักพักแล้วเราไปคิดเรื่องอื่นอะ แล้วพอมีเรื่องที่เราดูอะแวบเข้ามาในหัว ตอนนั้นแหละเราจะรู้แหละว่าแบบเฮ้ย เออว่ะอะไรเงี้ยเริ่มคิดได้แล้วว่าเฮ้ยสนุกว่ะมันดีว่ะนึกออกแล้วอะไรเงี้ย โอเค วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละ ไปดีกว่าบ๊ายบาย